ขอสวัสดีนะครับ แฟนเพจ
สวัสดีครับผม
BIGCAR ทุกคนนะครับ วันนี้นะ ก็มาพบกับเราครั้งแรกเลยดีกว่านะ กับผมนะครับต้อม BIGCAR นะครับ แล้วก็นี่พี่แทน
เซลแทน BIGCAR ครับผม
อ่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมรถ เอส ยู วี ราคาถูกสักหนึ่งคันนะครับ ที่ว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่แทน
ผมเชื่อว่าเป็นรถในฝันของหลายๆคน ที่เอาเป็นว่าที่เราสามารถแตะถึงในราคาที่ว่าเราไม่บอกดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่เราขอเป็นเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับท่านผู้ชมท้ายคลิปนะครับ
อ่า
กับราคาที่ว่าผมว่าด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ ผมว่าเราน่าจะแตะถึงคนไทยน่าจะแตะถึงกัน
ต้องบอกว่ารถคันนี้
ครับผม
เอส ยู วี คันนี้รู้สึกว่าจะราคาถูกที่สุดในตลาดรถเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวก็มาเจอกับโปรโมชั่นดีๆของผม ที่คนเดียวออกรถได้ออกง่ายๆเลย ไม่ต้องกู้ร่วม
ฮะ
ไม่ต้องค้ำ
อย่าคิดว่า
ไม่ต้องดาว
เศรษฐกิจอย่างนี้แล้วมาออกรถกับเรา BIGCAR ไม่สามารถออกได้นะฮะเราว่าเรามาปรึกษากับเราเราการันตีว่าเราสามารถทำให้คุณได้รถคันนี้ไปครอบครองแน่นอนงั้นเรามาดูกันครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกันที่อยากให้
ในที่สุดเราก็มาถึงตัวรถที่เราจะนำเสนอในวันนี้แล้วเป็นเชฟโรเลตแคปติว่าปี สองพันสิบสอง เครื่องดีเซลนะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะฮะ Minor Change มาจากปี สองพันหก แล้วนะครับผมอะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผมอะไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผมฮาโลเจนนะครับผมตัวนี้เรื่องการ maintenance เรื่องการซ่อมบำรุงเนี่ยค่อนข้างจะถูกนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกครับผมอันนี้ออกมาจากศูนย์เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะล้ออยู่ที่วงล้ออยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับผมมาแล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับผมมาจากโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับผม
อ่ะ
เป็นรถทั้งหมดเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งครับผมมีบันไดขึ้นนะครับ ตัวนี้เปิดเข้ามาครับผมเรามาชมภายในกันนะครับตัวนี้ภายในของเราครับผมอะอันดับแรกตัวนี้คือจะเป็นเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังของแท้มาจากโรงงานเลยมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับผมอะพวงมาลัยตัวนี้เราหุ้มหนังให้ตัวนี้หุ้มหนังให้สวยๆจากโรงงานเลยนะครับผมอะพวงมาลัย multifunction เรามีอะไรบ้างก็คือมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมอะโหมดอ่าเปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้เรือนไมล์ของเราตัวนี้เป็นเรือนไมล์เรืองแสงนะครับผมอะเวลาเราบิดสวิตช์ไปปุ๊บก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนหลายๆอย่างนี่เต็มเลยครับผมอะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนระบบของตัวรถนะครับผมในหลายๆอย่างแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวหน้าจอควบคุมแอร์นะครับผมอะแล้วสามารถเช็คแอร์ได้ว่ากี่กี่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับผมสามารถปรับแอร์ได้ตัวนี้จะเป็นตัว เอ ซี ตัวนี้เปิดสวิตช์แอร์หลังนะครับตัวนี้ นาฬิกาดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้ลองลงมาถัดลงมาก็คือเป็นฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมเป็นเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะฮะสามารถวางสายรับสายได้ในโทรศัพท์นะครับผม และที่สำคัญมาถัดลงมาตัวนี้ก็คือเป็นแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมสามารถปรับออโต้ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมการออกแบบมาตัวนี้ก็จะเป็นเคลือบอ่ามีลาย Kevlar ครับผมมันจะทำให้ดูอ่าวัยรุ่นขึ้นนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม Eco Sport นะครับผมคือเป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะครับและที่สำคัญ ในตัวรถตัวนี้ก็คือเรา มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ที่วางสัมภาระครับผมตัวนี้เป็นที่วางสัมภาระแก้วนะครับ ตัวนี้แต่ที่สำคัญคือเขาไม่ทำให้เสียเปล่านะ มีซ่อนตัวนี้ให้อีก สามารถวางสัมภาระได้เยอะๆเลยครับผมค่อนข้างจะกว้างมากตัวนี้มือเข้าไปได้อีกครับผมวางพวกหนังสือวางพวกกล้องพวกอะไรนี่ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์ตัวนี้ และที่พักแขนก็ยังสามารถเปิดเป็น U-box ได้สามารถวางของได้เพิ่มอีกนะครับผมตัวนี้ แล้วไปดูข้างหลังกัน
อ่ะดูด้านหลังครับผม กูแทะ
ข้างหลังตัวนี้ครับผมอะข้างหลังเราก็จะเป็นเบาะหนังแล้วตัวนี้ เป็นที่นั่งทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเรามาดูที่นั่งแถวที่สามกันดีกว่าว่าความพิเศษเป็นเป็นตรงไหนบ้าง ที่นั่งเจ็ดที่ที่นั่งแถวที่สามเราสามารถปรับได้นะครับ สามารถพับเบาะได้ตัวนี้พับเบาะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่อนข้างจะ
ครับเรียบ
เรียบเสมอ
ขนสัมภาระได้เยอะครับ อันนี้นะครับแล้วก็มีแอร์โซนหลังด้วย
อ่าจะมีแอร์โซนหลังให้สำหรับแถวที่สามนะครับผมสามารถปรับความแรงลมได้ตัวนี้นะครับผมและข้างหลังที่ตัวนี้ก็คือที่เก็บพวกอุปกรณ์ช่างต่างๆก็คือพวก อุปกรณ์เปลี่ยนยางแม่แรงอะไรตัวนี้ครับผมจะเป็น U-box ค่อนข้างกว้างเลยแหละล้ออะไหล่ของเราจะอยู่ข้างล่างนะครับผมตัวนี้ ขนาดของห้องความจุโดยสารตัวนี้ค่อนข้างเขาค่อนข้างให้มาค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลยแหละตัวนี้นะครับผม และที่สำคัญตัวนี้ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ยังทุ่มๆนะฮะยังตัวนี้ยังทุ่มๆเลยค่อนข้างเปิดได้ใหญ่พอสมควรเลยครับผมตัวนี้ ส่วนข้างหลังครับผมนะเราจะมาด้วยก็คือท่อคู่ซึ่งออกมาจากโรงงานตัวนี้เป็นท่อเดิมๆจากโรงงานเลยครับผมตัวนี้เป็นท่อคู่
มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ
กระจกหลังมีม่านอ่า เขาเรียก ตัว
ตัวไล่ฝ้า
ตัวไล่ฝ้าใช่ครับผมเป็นตัวไล่ฝ้า ตัวนี้ครับผม เป็นรถปีสองพันสิบสองครับผม ใช่ เลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดนะครับผมราคาเรายังเก็บไว้ก่อนและที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมเครื่องเสียงลำโพงหกตัวนะฮะเป็นระบบสามมิติระบบเสียงสามมิติ ก็ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมระบบระดับเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้ ตัวเดิมๆมาจากโรงงานนะครับผมไม่มี ชนไม่มีน้ำท่วมมานะครับผม เราสามารถมาดูรถจริงได้ที่ BIGCAR อยู่ถนนเส้นกาญจนาภิเษกนะฮะ
ต้องบอกว่าตัวนี้ที่เห็นนะครับสภาพอย่างนี้นะรถเราเนี่ยเพิ่งมา ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าลูกค้าเข้ามาสนใจเนี่ย ตัวนี้เรามีของแถมอีกมากมายนะเดี๋ยวตรงนี้รถเรายังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวมีฟรี เคลือบแก้วให้ด้วย อ่า สำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาในไลฟ์สดนี้อ่า
ดูวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมเราแถมเคลือบแก้วให้ เงาเงา
ใช่แล้วนะครับสำหรับ เรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือเอกสารนะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะสอบถามเข้ามาในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังเนาะส่วนบอกเลย เจ้าคันนี้หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับสำหรับพนักงานนะที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับ จะมีเครดิตไม่มีเครดิตก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ขอแค่รับเงินผ่านโค้ดซาลารี่นะครับมีหนังสือรับรองเงินเดือน เดี๋ยวผมจัดให้กู้คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ มารับกับรถกับเราได้เลย
อันนี้เราบอกราคายังครับ
อ่า เดี๋ยวนะราคาเท่าไหร่นะพี่แดนคันนี้
เอาราคาวันนี้ราคารถเราเพิ่งมาเพิ่งมาจอดเมื่อกี้นี่เองเอาราคาที่ผมก็การันตีว่าน่าจะถูกกว่าหลายๆที่ครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ตัวนี้
ราคาถูกกว่ารถอีโคคาร์อีกนะ
เครดิตดีฟรีดาวครับผม
ฟรีดาวครับ
ตัวนี้
อ่า
ของแถมพร้อมมาพร้อมของแถมอีกมากมาย เฉพาะคนที่ดูวิดีโอดูไลฟ์สดตัวนี้นะฮะ
แล้วก็บอกเลย เจ้า เอส ยู วี คันนี้นะครับ ถามว่าผ่อนแพงไหมตัวนี้จะจะผ่อนอยู่ตกอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท นะเจ็ดสิบสองงวด แล้วอย่างที่ผมบอกไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องใช้คนค้ำ อ่าไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม เป็นพนักงานบริษัทเข้ามาเลยหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดให้
ตัวนี้จะเป็น Camry ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว G ครับผมเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวนี้
สองจุดศูนย์ จี
อ่า
อ่าแล้วสำหรับ
เครื่องอยู่ที่ สองจุดศูนย์ เครื่อง สองพัน นะครับเป็นตัวรองท็อป
ราคารถอยู่แค่ สี่แสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมี Camry คันอื่นอีกถ้าใครชอบ Camry Hybrid ด้านนี้ก็จะมี Camry Hybrid นะครับผม นะจอดอยู่
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าผมว่าเป็นสวยมากตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมเป็น Camry Hybrid Premium นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า เอช วี Premium นะครับ
แต่คันนี้เดี๋ยวพี่แทนลองเปิด อยากอยากให้ลูกค้าเห็นนะครับภายในนะตัวเนี้ยนะ เหมือนรถหรูคันหนึ่งเลย
เรามาดูรถ
เหมือนเหมือนรถเบนซ์เลยภายใน นะออปชั่นต่างๆครบเลย เดี๋ยวลองให้พี่แทนพาดูด้านในครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผม ตัวนี้ ครับผมตัวนี้ จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีเบจสีครีมอ่อนๆนะฮะแล้วเป็นมาพร้อมพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับผมตัวนี้
แอร์ออโต้
แอร์ออโต้มีจอให้เจ็ดนิ้วนะครับผมตัวนี้
ฝาปิดพับได้มีม่านปรับหลังนะครับ
กระจกเป็น built-in นะครับผมปรับแสงอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน
อ่าเนี่ยเบาะหลังเลยสุดยอดเลยตัวนี้เหมือน Mercedes-Benz เลยนะครับ
อ่าผมว่า section รถขนาดนี้นี่ผมว่าไม่แตกต่างกับรถยุโรปเลยนะครับมีที่วางพักแขนให้ ระหว่างที่พักแขนก็มีสามารถปรับ ระดับที่นั่งได้นะครับผมตัวนี้ มีที่วางสัมภาระด้วยถ้าบังคับไปกันหลายคนก็สามารถเก็บตัวนี้ได้
หลังนะครับ
โอเคเลยระบบ head zone ข้างบนก็ เหลือๆเลยนะครับตัวนี้ เหลือๆเลยและสำคัญมาพร้อมแอร์ข้างหลังด้วยข้างหลังไม่ต้องกลัว ว่าจะแอร์ข้างหน้าจะไม่ถึงข้างหลังนะครับผมตัวนี้ ผมว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะ ครอบครองไว้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้สำหรับ Camry ปี สองพันสิบห้า สองจุดห้า เอช วี Premium นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับ ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้า สนใจทักมาเมื่อกี้นะครับผมเป็นตัว Camry ปี สองพันเจ็ด นะครับผมตัวนี้ ครับผมเป็นสี บอล
บอลออก
ออกจะสีบอลออกฟ้าฟ้าบอลเทานะครับผมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ
ฟ้า
ไปไปไหนตัวนี้ อ่าเราไปดูข้างในกันต่อ ไปด้านข้างในดีกว่า ครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับผมหุ้มลายไม้นะครับผม ตัวเบาะปรับทั้งหมดแปดทิศทางไฟฟ้านะ เบาะไฟฟ้า ตัวนี้ มาพร้อมเหมือนกันเมื่อกี้คือกระจก built-in ตัดแสงอัตโนมัตินะ Air Duo ปรับสองข้าง มาพร้อมจอเจ็ดนิ้วเหมือนกันตัวนี้ นั่งสบายครับ ข้างในค่อนข้างจะออกแนวหรู
ปีสองพันเจ็ดเครื่องเท่าไหร่ ลดลดลดไมล์เท่าไหร่ ไม่ขึ้น
ครับผมตัวนี้ข้างในค่อนข้างจะออกแบบมาค่อนข้างจะหรูหราหน่อยนะจะข้างในจะเป็นลายไม้หุ้มลายไม้ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจคันอื่นลองทักขึ้นมาได้นะครับว่าสนใจตัวไหนเพราะของเราเดี๋ยวเราจะ research กล้องดูรถเราจอดมามากกว่าสองร้อยคัน แทบจะมีทุกยี่ห้อ
ก็ น้องลินลองแพนกล้องไปหน่อยให้เห็นรถหลายๆคันหน่อยว่าเออลูกค้าตอนนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ย ชมไลฟ์สดของเราเนี่ยอยากดูเป็นรุ่นไหนอยากให้แนะนำเป็นรุ่นไหน อยากดูราคาเท่าไหร่หรือปรึกษานะครับเกี่ยวกับ ไฟแนนซ์เอกสารต่างๆนะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยหรือว่าหลังจากจบไลฟ์สดเนี้ยครับทักเข้ามาหาผมต้อมหรือพี่แทนได้เลย นะครับ
เดิมมาจากโรงงาน
เรารอให้คำปรึกษาลูกค้าทุกคนอยู่ อ่า ก็เดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเขาจะงงว่าเราจะมีรถระดับมีแต่รถใหญ่ๆหรือเปล่างั้นเดี๋ยวผมพามาดูรถคันเล็กๆบ้างนะครับ
เดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวก
ตัวนี้
Mazda นะครับ บี โอ Jazz City จะอยู่ด้านนี้นะ ครับ
มี Mazda สอง ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมมีที่สำคัญรถไม่ถึงปีก็มาอยู่ที่เราแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ตัวนี้เป็นรถ ที่เพิ่งออกมาปีที่แล้วเอง แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เราแล้ว Big Car นะครับ รถคันนั้นก็คือนิสสันอเมร่าเครื่องพันเทอร์โบ ตัวนี้ ครับผม เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวมาน่าจะประมาณปีที่แล้วนี่เองนะครับตัวนี้ ของเรามาในสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ โฉมใหม่จะเป็นแทบจะเป็น All New ของ Almera แล้วตัวนี้นะครับ สีขาวมุกสวยครับผมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยว อยู่กระจกข้างจากโรงงานของแท้เลยตัวนี้นะฮะ การออกแบบมาค่อนข้างจะดูสปอร์ตดูวัยรุ่นมากครับตัวนี้ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับมีหน้าจอมีหน้าจอขนาด น่าจะประมาณ แปด นิ้วนะฮะตัวนี้ เป็นเกียร์ออโต้ระบบ push start ตัวนี้ การออกแบบเบาะค่อนข้างจะดูออกเป็นแนวสปอร์ตนะฮะ ตัวนี้ภายในอย่าว่าคิดว่าอเมร่าจะเล็กภายในอเมร่าค่อนภายในเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งให้ดูนะฮะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเดี๋ยวเราไปลองไปนั่งดูว่ามันจะอึดอัดไหมอ่าลองมาดูนะ สบายๆนะฮะรถถือว่าขนาดของรถนี่ รับแปดนิ้วนะตัวนี้รูปร่างอย่างผมได้ถือว่าโอเคเลยรถขนาดไม่เล็กนะฮะอเมร่าตัวนี้ไม่เล็กเลย ตัวนี้
การออกแบบของค่อนข้างจะ
ข้างหลังมีพอร์ตเสียบชาร์จแบตให้
ตัวนี้
ตัวนี้
ภายในอย่าว่าคิดว่า
เบาะออกแบบมาเว้าออกแนวทรงสปอร์ต รับกับรูปร่างดีนะ ตัวนี้
เดี๋ยวเราลองไปนั่งดูว่ามันจะ
เข้ามาหาเราได้ไหม
เราไปดูรุ่นไหนอีกพี่
อ่ะแพนแพนแพนกล้องไปเพื่อ อ่าใครนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้นะสนใจรถรุ่นไหนก็ ทักหาเรา เข้ามาได้เลยตอนนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกซิตี้ พวกแจ๊ส สำหรับลูกค้านะครับที่เอ่ออยากเลือกรถหลายๆคันอย่างนี้ดีกว่าอยากดูรถหลายๆคัน แต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเอาจริงนะผมก็แนะนำให้มาหาเราใช่ไหมพี่แดน
ใช่เพราะ อาจจะดูไลฟ์สดนี้อาจจะไม่รู้ว่าเราเรามีรถใน สต็อกหรือในเต็นท์ของเรานี่มันมากแค่ไหนผมอยากให้คุณลูกค้ามาหาเรา
อ่า ใช่ครับ
ที่นี้ที่นี่ BIGCAR นะครับผมอยู่ที่ไหนครับ
เขา อ่าอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับ อ่ะแวะเข้ามาหาเรากันได้เพราะว่า อย่างลูกค้าหารถคันหนึ่ง จะหาแจ๊สจะหาซีวิกหรือรถอะไรก็แล้วแต่ถ้าไปดูที่อื่นเนี่ยอาจจะเจอที่ละคันสองคัน นะครับแต่ของเราเนี่ยถ้าซีวิกเนี่ยอ่ะน้องลินถ่ายดู อยากได้ซีวิกคันไหนเนี่ยโซนเราซีวิกทั้งหมด
อืม
อ่า
พูดถึงซีวิตมานี่ผมมีตัวหนึ่งมาให้ดูรถ
อ่า
เป็นโฉมปัจจุบันรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเพิ่งมาไม่น้อยมาก
อ่ะ
เหมือนได้ป้ายแดงเลยครับผมไปดู
สีดำไหมพี่แดน
ใช่ฮะ
เนี่ยเรามีซีวิกทั้งฝูงเลยครับ
ตัวนี้เป็น Honda Civic นะครับผม ตัว อี แอล เครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับผมมามาพร้อมชุดแต่งของโรงงานเลยตัวนี้ มา ตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกข้างเหมือนเดิมครับผมอะแล้วก็
ไปเลี้ยวอยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น <laughs>
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ตัวนี้ภายในข้างในเป็นเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนะครับพวงมาลัยเหมือนเดิมครับผมพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมหุ้มหนังจากโรงงานเลย กลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยครับ ตัวนี้ มาพร้อมจอขนาดแปดนิ้วครับผม ตัวนี้แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะสามารถมี กด eco ประหยัดน้ำมันได้แล้วก็เป็นเบรกเบรกมือไฟฟ้านะครับผมตัวนี้
ไปเลี้ยวอยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ค่อนข้างจะหรูหรามากครับผม คอนโซลหน้าจะเป็นหนังนะหุ้มหนังสีดำนะครับ ตัวนี้ ช่องเก็บสัมภาระตัวนี้จะเป็นแบบสไลด์ โอเคเลยนะเนี่ย ค่อนข้างจะ กว้าง ใต้ ที่พักแขนจะเป็นพอร์ตชาร์จโทรศัพท์นะครับตัวนี้ สามารถเลือกตัวนี้ได้ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วโอเค ครับผมตัวนี้ มาพร้อมจอขนาดแปดนิ้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังตัวนี้อ่าเบาะข้างหน้าตัวนี้นี่คือขยับถอยหลังมาจนสุดเลยนะครับผมแต่สุดแล้วข้างข้างเบาะหน้าสุดแล้วแต่ผมนั่งอยู่ก็ยังเหลือๆนะครับ แสดงว่าข้างหน้านี่สามารถนั่งสบายๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องขยับเบาะให้คนข้างนั่งผู้โดยสารข้างหลังนะฮะ headzone ข้างบนก็เหลือเยอะๆเหมือนกันตัวนี้ เบาะหนังตัวนี้เบาะค่อนข้างนุ่มนั่งสบายครับผม อย่างนี้มีที่พักแขนมีที่เท้าแขนให้พร้อมที่วางแก้ว ครับผมตัวนี้ และที่สำคัญเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือเราผมจะบอกเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หมื่นเจ็ดพัน เองครับผมกับราคากับที่ว่าผมว่าราคาน่าจะคุ้มมากราคาที่ว่าแปดแสนนิดๆนี่เอง ตัวนี้ ถ้าได้ไปตัวนี้ถือว่าได้ป้ายแดงแต่ในราคาที่ถูกกว่าประมาณสี่ถึงห้าแสนครับผมตัวนี้นะฮะเป็นระบบสตาร์ทระบบ push start ด้วยตัวนี้ อ่าเอาเป็นว่าขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกทีเป็นตัวนี้ก็จะเป็น Honda Civic นะครับ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic ปี สองพันหก ในราคาที่ ประหยัดกว่า Eco Car ถูกกว่า Eco Car แน่นอน
ก็ต้องบอกว่านะครับ วันนี้เนาะก็สำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะ ไม่ว่าจะชอบรถรุ่นไหน อยากได้รถแบบไหน ลูกค้าติดปัญหาอะไรบ้าง ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะครับ ทุกอย่างเรามีทางออกให้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะติดเรื่องเครดิต เครดิตเป็นอย่างนี้ออกได้ไหมก็สอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยสองคนนะครับ ก็ ในลิงก์ก็น่าจะมีเบอร์ของเราสองคนเอาไว้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เราแนะนำคร่าวๆแค่นี้ดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถอะไรที่มันพิเศษพิเศษกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมเราสองคนต้อมและพี่แทนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็กล่าวสวัสดีลูกค้านะครับ ขอบขอบคุณนะครับ แล้วก็เจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ